ครับ
อันพี่น้องเขา กระชาติที่แล้วนี่ละ
สาธุ
อันแต่ก่อนก็ เคยเกิดด้วย เซ่ของอัตตปือ
ครับ
พระโอย
โอ้ทั้งไตเลยปู่
เออ กะทินจำปาสักมุนี่ล่ะ
ครับ
ก็เคยได้ดีจากจำปาสักกับ ชาตินี้ก็เลยมาเกิดที่ร้อยเอ็ด
<laughs> สาธุ ครับ
อันเพิ่นบอกกันบ่หูเรื่องจังเว้าเรื่องอย่างที่ตาโอยมุนี่
ครับ มันเป็นเล่าวไต่ครับปู่
เออ
แกมมันเขมรจักหน่อย
โอ้ปากซองก็เมื่อก็เจริญหลาย
ครับ
อันเงินจีบกับ ไปทางท่านเมื่อ และอยู่ในห้องจะสิยั่งบ่ยั่ง
ครับ หลวงปู่ไปแจกคนเบิดเมื่อวาน
ไปไปแจกคุ้มสกลเมื่อหลายหอบอยู่เงินจีบก็ได้
อ่ะนะครับพี่น้องที่เข้ากราบสักการะถวาย จตุปัจจัยเสร็จแล้วก็กราบหลวงปู่แล้วก็วนออกด้านข้างนะพี่เด้อ นะครับก็วนออกด้านข้างได้เลยนะครับเพื่อ เป็นการกระชับเวลานิดหนึ่งนะครับ เพราะว่า อาจจะเรานั่งนานก็จะเลยเวลาหลวงปู่ท่านพักแล้วก็ฉันเพลนะครับ
โอ้ โอ้ย เป็นตาหอมครับเลยเนาะ เนี่ยบอกดอก
เออ
โอ้ หอมโดนฮอดนั่น
ดอกพะยอมตีปู
มีหน้าเมษาผลเลยเนาะ
ดอกพะยอมหรือดอกหยังล่ะปู
ก็ ก็มีหลานไปขายลาบอยู่ อันทั้งคุ้มตะวันตกทีละ
ครับ
ลืมซื้อร้านนั่น แก้วห้อน เออประสิทธิ์ เออซื้อประสิทธิ์หอมสนิท
ครับ สาธุอนุโมทนาบุญกับพี่น้องทุกท่านทุกคนเด้อนะครับที่ ได้ร่วมกันถวาย นะครับจตุปัจจัยสิ่ง นะครับที่ฉะนั้นเปรียบเสมือนต้นไม้ บางคน ปลูกถั่วงอกปลูกวันนี้เย็นนี้งอกเลยใช่ไหมได้ไวเออท่านเปรียบแบบนั้นแต่บางคนนะปลูกต้นตาล นะสิบห้าปีนะถึงจะออกผลนะครับเออเป็นธรรมะง่ายๆขององค์หลวงปู่มิฉะนั้นวันนี้ผู้ที่มาแล้วนะครับลูกหลานมาแล้วขอให้ลูกหลานเบิดดีเบิดสินเด้อหลวงปู่เด้อ ขอให้ลูกหลานรวยๆเบิดทุกคนเด้อหลวงปู่เด้อ รวยอยู่แล้วขอให้รวยขึ้นไปอีกหลายๆเด้อ สาธุ
โอ้ยมันมีความสงสัยอยู่
มีความสงสัย
ฉันลามันเต่าโคมันจังได วะ
ญาติแม่นเต่าโกอยู่เด้อ สาธุ เออท่านพูดภาษาจีน เออ